สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ วิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาลีกระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบนาโปลีซึ่งจะทำการแข่งขันวันที่ 17 กันยายน เวลาตี 2นะครับณสนาม King Power Stadium เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมล่าสุดนะครับเริ่มจากฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ นายใหญ่เบรนเจอร์นะครับน่าจะส่งชุดใหญ่ลงสนามเต็มสูบนำโดยศูนย์หน้าตัวเก่งประจำทีมอย่างเจมี่ วาร์ดี้โดยมีตัวริมเส้นอย่างอเยโซเบเรสและก็ฮัมบี้บรานคอยสนับสนุนเกมรุกอีกอยู่แรง ในขณะที่แดนกลางเนี่ยมียูริตุลมองคอยบัญชาเกมให้กับทีมส่วนนาโปลีสภาพทีมวันนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็พร้อมจะส่งสามประสานตัวหลักในแนวรุกอย่างดารินโซ อินซิเย่เออริงลอซาโนและก็วิกตอร์โฮซิเมนลงไล่ล่าตาข่ายร่วมกันเช่นเดิม โดยมีฟาเบียนรุยคอยเป็นตัวเก็บกวาดในแดนกลางสำหรับวิเคราะห์ในเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะ3แพ้2โดยนัดล่าสุดนะครับในศึกของ Premier League อังกฤษนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้แล้วก็พ่ายไป 0-1 ส่วนทีมเยือนนาโปลีเนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดครับรวมทุกรายการชนะ4แพ้1โดยเกมล่าสุดนะครับลงเล่นในลีกเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างยูเวนตุสมาได้ 2-1 ราคาเปิดมาที่เลสเตอร์ซิตี้ครับต่อปปเกมนี้น่าจะออกมาสูสีกันและก็มีความสนุก เพราะทั้งสองทีมเนี่ยที่เน้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งความแตกต่างในวันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของจิ้งจอกสยามในลงเล่นในรังของตัวเองน่าจะทำให้พวกเขานะครับคึกคักกว่าทางฝั่งทีมเยือน แล้วก็ยังเชื่อว่าวาร์ดี้นะครับน่าจะเป็นตัวแสบพาเลสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ยเบียดเข้าวินได้ในท้ายสุด ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในคู่นี้ครับก็น่าจะเป็นเลสเตอร์นะครับสามารถชนะไปได้ สำหรับข่าวต่อมาครับ บีรอสไม่กังวลประเด็นตีเลมันตอบเรื่องอนาคต เบรนโดเจอร์นะครับตอบประเด็นอนาคตของยูริตีเลมองกองกลางคนสำคัญว่าต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ตีเลมองมีสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ถึงปี 23 นะครับทำให้สโมสรพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามครับกองกลางทีมชาติเบลเยียมรายนี้เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยจะพิจารณาทุกข้อเสนอที่รับเช่นเดียวกับโอกาสในการเซ็นสัญญาใหม่ผมได้เห็นสิ่งที่ยูริตีเลมองนะครับได้พูดว่าเขาต้องการตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา ผมมีผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นและเป็นหนึ่งในมืออาชีพที่ดีที่สุดที่ผมเนี่ยเคยร่วมงานด้วยการเจรจายังคงดำเนินการอยู่ เข้ามาในทุกๆวันและทำงานอย่างหนักเพราะด้วยความเป็นมืออาชีพของยูรินั้นนะครับเรื่องนั้นน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเขาจะอยู่ที่นี่อีก5ปีหรือ6เดือนมันขึ้นอยู่กับตัวแทนของเขาและสโมสรที่กำหนดได้ว่าเขาจะอยู่ในทีมอีกนานแค่ไหนผมไม่รู้ทำไมการเจรจาถึงใช้เวลานานผมมีสมาธิกับฟุตบอลไม่มีดราม่ามันจะกลายเป็นปัญหาถ้าขาดความมุ่งมั่นแต่นั่นไม่ใช่ปัญหากับยูริตุลมอง โรเจอร์ได้กล่าวก่อนเกมยูโรปาลีกเจอกับนาโปลีในวันพฤหัสบดีนี้ สำหรับข่าวต่อมา ฤดูกาลที่ 6 ของเลสเตอร์ซิตี้บนเวทียุโรป เลสเตอร์ซิตี้จะลงสนามในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2021 และ 22 นี้นะครับซึ่งเป็นซีซั่นที่ 6 ของสโมสรที่ได้ลงเล่นในรายการฟุตบอลสโมสรยุโรป ฤดูกาลแรกของเลสเตอร์บนเวทียุโรปเกิดขึ้นในรายการคัพวินเนอร์คัพฤดูกาล 1960 ถึง 1961 โดยเข้าร่วมในฐานะรองแชมป์ FA ครับหลังจากที่สเปอร์เนี่ยคว้าดับเบิลแชมป์ที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในยูโรเปียนครับเลสเตอร์ที่สามารถผ่านเกนาวอนทีมจากไอร์แลนด์ในรอบแรกในการคัดเลือกนะครับพบกับแอตเลติโกมาดริดครับในรอบแรกโดยเสมอกัน 1-1 ในนัดแรกที่ฟิลเบิร์ตสตรีทแต่นัดที่ 2 ครับพ่ายไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับสกอร์รวมแพ้ 1-3 และก็แอตเลติโกมาดริดครับกลายเป็นแชมป์ครับวินเนอร์ครับฤดูกาล 1997 เลสเตอร์ได้เล่นในศึกยูฟ่าครับหลังจากการคว้าแชมป์ลีกครับเหนือมิดเดิลสโบรในรอบแรกเลสเตอร์ยังต้องเผชิญหน้ากับแอตเลติโกมาดริดนะครับอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเมื่อ 36 ปีที่แล้ว เกมแรกที่บิเซนเต้กันเดรอนนะครับเป็นทีมจากสเปนชนะด้วยสกอร์ 2-1 ครับส่วนเกมที่ 2 ครับที่เลสเตอร์เองทั้งคู่เหลือแค่ 10 คนเท่านั้นเมื่อควนโลเปสและก็แกรี่ปาร์เกอร์ถูกไล่ออกจากสนามแล้วก็ท้ายสุดครับจูนินโย และก็กิโก้เนี่ยหักอกแฟนๆที่ฟิลเบิร์ตสตรีทและทำให้พวกเขายุติเส้นทางเอาไว้เพียงเท่านี้ เลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกครับในปี 2002 หลังชนะฟรานเมียโรเวอร์สในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ได้เข้าไปเล่นในยูฟ่าคัพอีกครั้งหนึ่งพบกับเรสตาเบลเกตเลสเตอร์ก็สามารถเก็บผลเสมอมาได้ 1-1 เอาไว้ในเกมนัดแรกแต่นัดที่ 2 ครับต้องพ่ายด้วยสกอร์ 1-3 ตกรอบแรกด้วยสกอร์รวม 2-4 มาครอบครองด้วยความยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2015 และ 16 เลสเตอร์สามารถคว้าโควต้าในการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ในฤดูกาล 2016 และ 17 หลังจากที่คว้าแชมป์ Premier League ในฤดูกาลก่อนหน้านั้น เลสเตอร์ผ่านเข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก่อนอกหักเพราะคู่ปรับเดิมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับที่นัดแรกจุดโทษของอองตวนกรีซมันน์ทำให้ทีมจากสเปนนะครับเอาชนะไปได้ก่อน 1-0 ก่อนที่จะเจอในเกมนัดที่ 2 ทั้งคู่จะเสมอกัน 1-1 โดยมีวาร์ดี้นะครับทำประตูได้แต่ก็เป็นซาวนิเกสครับหม่งประตูสำคัญอยู่เส้นทางของเลสเตอร์ได้ในอีกหนึ่งฤดูกาลประวัติศาสตร์ ไว้เพียงแค่รอบ8ทีมสุดท้ายครับของฤดูกาล 20 และ 21 เลสเตอร์พลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดสุดท้ายที่ต้องเล่นในยูโรปาลีกและสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบแรกเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มเหนือ SC บรากาจากโปรตุเกสก่อนที่ถูกสลาเวียปรากหยุดไว้ที่รอบ 32 ทีมสุดท้ายในฤดูกาลนี้เบรนแดน โรเจอร์นะครับพาลูกทีมมาลุยยูโรปาลีกอีกครั้งหนึ่งโดยมีเพื่อนร่วมกลุ่มที่ไม่ห่างหายไปเลยอย่างนาโปลีจากอิตาลี ลีเกียวอร์ซอจากโปแลนด์แล้วก็สปาร์ตักมอสโกครับจากรัสเซียเกมดำเนินการไปถึงเดือนธันวาคมหลังจากนั้นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ยจะทำได้เพียงใดในการลุยศึกยุโรปในครั้งนี้ สำหรับข่าวต่อมา ลอเรนโซ อินซินเย่ครับกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีฟิตสมบูรณ์ทันเวลาที่มีชื่อบินในการไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันพฤหัสบดีนี้ อินซินเย่ประสบปัญหาการบาดเจ็บจากเกมที่นาโปลีเอาชนะยูเวนตุส 2-1 ในเกมซีรีอาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับเทนเนอร์ลูซาโน สปัตเลติครับก็เบาใจหน่อย เมื่อทราบว่าศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีฟิตสมบูรณ์ทันเกมแรกของยูโรปาลีก จากรายชื่อ 6 แนวรุกของนาโปลีนะครับนอกจากอินซิเย่แล้วนะครับก็ยังมีอีวิง โลซาโน วิกตอร์ โอซิเมน อดัม อูสนัส อันเดรส เปตานยา แล้วก็มัสเตโอ โปลิตาโน แต่สปลันเตติครับก็ไม่มีมาริโอ รุย แบ็กซ้ายที่ยังบาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกัน อเล็กซ์ เมเรส ผู้รักษาประตู ฟาอูซี่ ลูลาม แบ็กซ้าย สตานิสลาฟ ดาบอตกา กองกลาง ดิโอโก แดมเมอร์ กองกลาง แล้วก็ริส เมอร์แทน กองหน้าสำหรับนาโปลีภายใต้การคุมทัพของเทรนเนอร์คนใหม่ สปัตเลติครับคว้าชัยชนะทั้ง 3 เกมแรกในซีเรียอาสร้างความเชื่อมั่นสุดๆ ก่อนเกมเยือนคิงเวอร์สเตเดียมในวันพฤหัสบดีนี้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ